อากาศดีๆในยามฝนตกครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับช่อง 168 Channel นะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมี Nissan Big-M ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฝาแดงครับ ปี 39 ปี 39 เทียบคศก็จะประมาณปี 1996 ครับ คันนี้อยู่ที่ 90 แรงม้า เป็นฝาแดงเครื่องอึดทนอยู่แล้วนะครับสำหรับ Nissan Big-M เดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วก็แจ้งรายละเอียดนะครับ แล้วก็ในตระกูล Nissan Big-M มันจะมีหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็น Nissan Frontier รุ่นแรกครับ เดี๋ยวผมจะรายงานแล้วก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้งห้องเครื่องตัวถัง body นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดทุกท่านเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง 168 Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถเลยครับ สำหรับ Nissan Big-M คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องฝาแดงครับเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นพวงมาลัย power แล้วก็จะเป็นจอโค้งนะครับเพราะว่า Nissan Big-M เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวนะครับแต่คันนี้ก็จะเป็นจอโค้งแล้ว แล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแท้จากโรงงานครับก็คือไม่เคยกลับสีนั่นเองครับแต่ถามว่าเรื่องเคยทำสีมาเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับสำหรับรถมือสองครับแต่คันนี้บอกเลยว่า รถก็ body ค่อนข้างจะสวยนะครับ คันนี้ผมขายหลักหมื่นเท่านั้นครับ ก็จะมีโลโก้แจ้งเลยนะครับว่า Big-M ฝาแดงนี่คือเทียบรุ่นก็คือตัวฝาแดงนั่นเองนะครับ คันนี้ body สวยงามครับ แล้วก็รถเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากเป็นพวงมาลัย power แล้วที่สำคัญนะครับ ติดตั้งกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ คันนี้ก็จะเป็นจอโค้งครับ แล้วก็ติดตั้งกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ คู่หน้านะฮะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับสำหรับ Nissan Big-M ตัวนี้ฝาแดงแท้จากโรงงานครับ รถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ฝาแดงแท้เลย เครื่องยนต์ก็จะมาสภาพอย่างนี้ครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ แล้วก็ ห้องเครื่องสีเดิมครับ ห้องเครื่องไม่เคยทำสีด้วยนะครับคันหน้าก็จะเป็นคันหน้าเดิมครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับ ตัวเลขตัวอักษรยังอยู่ครบหมดครับ พยัญชนะนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ คันนี้ก็รู้สึกว่าผมก็จะได้มาตึงนะ แต่ว่าผมขายตามสภาพเท่านั้นครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดครับนะครับ นี่ครับทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เรื่องความร้อนปกติหายห่วงครับ เครื่องยนต์แห้งๆครับ ซึมเยิ้มไม่มีนะ จากฝาบนไม่มีนะครับนี่ตามที่ผมเอามาก็คือมาสภาพอย่างนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ ตระกูล Big-M เนี่ยเราต้องดูดีๆอยู่แล้วนะครับ เรื่องเฟืองท้ายนะครับสำคัญมาก ผมก็ได้ test มาแล้วนะครับ ประมาณ100กว่าโลนะครับคันนี้ผมขับมาความร้อนปกติช่วงล่างดีครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าใช้งานได้ครบหมดครับ นี่ครับแล้วก็แผงกันร้อนฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบหมดครับจะเป็นแผงกันร้อนเดิมจากโรงงานนะครับนี่ ดูง่ายๆนะครับถ้ารถสวยนะครับรถมีเสน่ห์ของเดิมต้องติดรถอยู่นะครับก็ยังมีอยู่นะครับยังครบอยู่เนาะกันชนหน้าจะมีรอยตำหนิบ้างเป็นเรื่องปกติแล้วของรถมือสองแต่คันนี้เหมาะสำหรับการใช้งานบึกทนนะครับ บึกบึนทนนะครับแล้วก็ Big-M เนี่ยชอบผูตรงนี้นะ แต่คันนี้ยังสวยอยู่นะครับบอดี้บางเดิมนะครับบอดี้สวยนะฮะแล้วก็โลโก้ประตูก็ยังอยู่ครบครับไฟเลี้ยวยังอยู่ครบเนาะใช้งานได้ครบหมดนะครับปัดน้ำฝนใช้งานได้ครบนี่ ยังมีร่องรอยการใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกผมก็ขับมาฝนตกก็รีวิวตอนฝนตกนี่แหละนะครับ บอดี้บางนะครับ บอดี้บางคันนี้ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นครับประตูยังคงปิดนิ่มอยู่นะครับทุกบานเลยนะครับ นี่ครับ ประตูปิดนุ่มนวลทุกบานนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับลื่นลื่นมากนะครับแล้วก็พวงมาลัย power ใช้งานได้ครบหมดครับคันนี้เป็นจอโค้งแท้นะครับเป็นจอโค้งแท้เป็นตัวสุดท้ายของ Nissan Big-M เลยถ้าจอเหลี่ยมมันก็จะเป็นตรงนี้คอนโซลอ่ะ มันก็จะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับแล้วก็ปุ่มกดมีอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือจอโค้งเลยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมจากโรงงานเกียร์เข้าง่ายครับไม่มีสะดุดนะครับเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็ฝ้าเพดานนะครับพยายามถ่ายให้หมดนะครับฝ้าเพดานก็ยังสวยอยู่ครับไม่มีขาดนะครับ แล้วก็รอยเชื่อมเนี่ยฮะของโรงงานก็ยังอยู่ครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับ นี่ครับ รอยต่อจากโรงงานก็ยังอยู่ครบหมดครับ นะครับ รอยต่อจากโรงงานก็ยังอยู่ครบหมดแล้วก็สีตรงนี้นะครับสีบางครับสีบาง สีบางครับสีบางนะฮะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับรอบตัวรถก่อนจะมีตำหนิบ้างนะครับนี่ รถมีตำหนิบ้างคันนี้ก็จะมีกระบะแม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะครับพร้อมใช้งานรถก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ไฟท้ายก็จะมีซีดหนึ่งข้างนะครับแล้วก็กระบะก็จะมีรอยตำหนินะครับตามอายุรถตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็แถบด้านหลังนะครับก็ยังอยู่ครบหมดนะครับก็ทรงดีนะทรงเดิมทรงเดิมทรงดีครับกันชนหลังก็จะเป็นกันชนหลัง น่าจะของเดิมจากโรงงานนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่าสวยมากครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับฟิล์มติดมาให้ใหม่นะครับ ล้อยางนะครับก็เป็นล้อแม็กเดิมจากนิสสันนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ ผมถ่ายตอนเปียกๆฝนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าฝนที่นี่ตกแต่ว่าผมจะพยายามไม่ให้พลาดการรีวิวของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะชื้นหน่อยช่วงนี้ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมทั้ง4ล้อนะครับช่วงล่างดีครับช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับรถขับยาวๆมานะครับแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ลูกค้าดูทุกท่านเลยนะครับ กันชนหน้าก็ตามอายุรถนะครับก็จะมีรอยเคยทำสีมาแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับส่วนเบ้าเดิมซอกเดิมตรงนี้เดิมหมดนะครับ ตรงนี้เดิมหมดนะครับก็จะเป็นเดิมแท้จากโรงงานนะครับ นี่เดิมแท้จากโรงงาน แล้วก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็น power แท้เนี่ยกระปุกของนิสสันเนี่ยก็จะเป็นกระปุกเหล็กนะครับ ก็ถามว่าข้อดีของ power แท้เนี่ยก็คือการ service นะครับมีอะไหล่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้ากระปุกติดตั้งเนี่ยมันก็จะ service ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนทิ้งทั้งตัวนะครับแต่เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันดีครับสามารถใส่ power ไฟฟ้าได้เลยนะครับก็ถือว่าเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในครับเรามาดูภายในอีกรอบนึงนะครับคันนี้นะครับแผงประตูก็จะเป็นแผงประตูเดิมเนาะนะครับแล้วก็ กระจกไฟฟ้าติดตั้งครับเดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูทั้งหมดนะครับ ไมล์เรือนไมล์ขึ้นหมดทุกอย่างนะครับไมล์วัดรอบใช้ได้ครับเกจน้ำมันวัดน้ำมันใช้ได้ครับเบาะฝั่งนี้ยังสวยอยู่ครับ เบาะฝั่งนี้ยังสวยอยู่เบาะทรงดีครับนั่งสบายนะครับ ก็ตามอายุรถนะครับแล้วก็ภายในนะครับด้านหลังก็สะอาดอยู่นะก็ถือว่าใช้ได้ครับนั่งได้นั่งได้ Big M เนี่ยมันกว้างอยู่แล้วฟิล์มติดใหม่รอบคันครับฟิล์มพร้อมใช้เลยตรงนี้ช่องเก็บของก็ยังครบอยู่นะครับพยายามถ่ายให้หมดนะครับ ก็ดีที่มีไฟครับแต่ว่าวันนี้แสงมืดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ โอเค นิสสันสตาร์ทง่ายครับ นิสสันสตาร์ทง่ายมากนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับด้านซ้าย นี่ครับลื่นดีครับลื่นมากนะครับลื่นมากเลย เป็นกระจกไฟฟ้าที่ติดตั้งมานะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าที่ติดตั้งมาก็คือถือว่าลื่นนะมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ลื่นดีครับ เร็วมาก นะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์นุ่มนวลครับรถก็ไม่มีพ่นไม่มีไอนะ รถไม่มีพ่นไม่มีไอครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนุ่มนวลมาก แล้วก็อัตราเร่งดีมากนะครับ อัตราเร่งดีมาก โอเค power ไม่หอนนะครับ power ไม่หอนน้ำไม่ดันครับคันนี้ น้ำไม่ดันครับถ้าลูกค้าได้ไปก็ service อีกนิดหน่อยครับ service อีกนิดหน่อยครับก็ถือว่าเอาไปใช้งานเนี่ยคุ้มครับกับราคารถหลักหมื่นเท่านั้นรถไม่มีผุครับรถพร้อมใช้เลยนะครับรถก็ถือว่าพร้อมใช้เลย ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเร่งเครื่องยนต์เนาะเดี๋ยวเร่งเครื่องยนต์ให้ดูแล้วกัน ฝั่งนี้ เครื่องยนต์อยู่ฝั่งนี้ สำหรับตระกูลนิสสันเนี่ยผมบอกเลยว่ารถเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับขอให้น้ำไม่แห้งแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่แห้งเนี่ยใช้ได้อีกยาวๆครับรถ30 ปีก็ใช้ได้30 ปีนั่นแหละครับนะครับ กระจกด้านหน้าไม่แตกกระจกรอบคันไม่แตกครับรถพร้อมใช้นะครับภาษีคันนี้อยู่ที่ 2,566 นะครับ ภาษี 66 นี่ครับ ภาษี 66 นะครับ วันที่ 13 กุมภานะครับ ก็ถือว่ารถ พร้อมใช้นะ รถน่าใช้มาดูเสาฝั่งนี้นะครับ คลิปนี้เอาง่ายๆแล้วกันเพราะว่าบรรยากาศไม่ดีผมเร่งรีบหน่อยนะครับ เสาฝั่งนี้ก็เดิมครับ เดี๋ยวไม่เคยถอดเลยนะครับ ดูจากเสานะครับ ดูจากรอยเชื่อม นะครับนี่ครับ ดูจากรอยเชื่อมทั้งหมดนะครับ ก็สวยนะครับ ก็ถือว่ารถยัง body สวยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ คันนี้ 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาทเท่านั้น นะครับกำไรแทบจะไม่เหลือแล้วครับ 99,000 บาท อาศัยแบบเอาเร็วครับ แล้วก็มีคอนเทนต์แล้วก็มีคลิปมาให้ทุกคนได้รีวิวแค่นั้นเองนะครับ สำหรับการลงทุนเกือบแสนเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยสำหรับผมนะครับ กับดอกเบี้ยที่เสียไปนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามดูแลแล้วก็พยายามทำให้ได้เต็มที่นะครับสำหรับรถเก่านะครับ กระปุกตรงนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนมาใหม่ก็ถือว่าใช้งานได้นะ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็ใช้ได้เพราะว่ากระปุกใหม่มาพร้อมกับมอเตอร์เลยนะครับ อ่ะโอเคครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นครับ รถก็พร้อมใช้ครับ พร้อมลุยครับ วันนี้ฝนตกไปลองรถก็อันตรายหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้ายังไม่จบนะครับ ยังไม่จบเดี๋ยวผมจะพาไปลองอีกทีหนึ่งแต่คันนี้ผมการันตีเลยนะครับ ช่วงล่างไม่ดัง เครื่องดีน้ำไม่ดัน power ใช้งานได้ดี rack พวงมาลัยดีไม่มีหลวมครับ อันนี้ผมการันตีเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง 168 Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับ